สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่ลิลินนะคะ ก็จะมารีวิว กล่องสุ่มนะคะ แต่ว่าก็จะมา
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ก็จะต้องรีบเร่ง speed นิดนึงเนาะเพราะว่าเราจะต้องไป
ไป
ไปกินข้าวเนาะแต่ว่าก็นานแล้วด้วย มาทุกคนมาแกะ unbox กัน
แกะ แกะข้าว
แกะไม่ได้ น่ากลัว
เรื่องอะไรคะ
ไม่รู้
ทำไมถึงใส่
นี่วันนี้ใส่หัวกวางด้วย
ทำไมถึงใส่เขา คะ
เพราะว่าเราวันนี้เราจะมารีวิว กล่องสุ่มผี
ตัวอะไร
และตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวเออ วิสานะ
นี่
แกะแล้วแต่แกะแล้วมันขาดแล้ว ชาได้แล้ว
ชอบ
แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ไม้นะทุกคนมันคือกล่องธรรมดานี่ แต่ว่ามันแค่เป็นแนวแนวไม้เฉยๆนะทุกคน
จากปอกนะ
เราอยากได้แอนนาเบลอะแต่ได้อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะได้นะอาจจะได้ตัวพิเศษด้วย
หมาป่าด้วยทำไง
โอ้ my god นะ
เราใช้บัตรอะไรตัดกันดีลิลิน
บัตรนี้จะใช้บัตรนี้เออ if
ใช้ วี ไอ พี เลย วี ไอ พี ตัดแล้ว ตึ๊บ
เออ
ตึ๊บเลยนี่
ต้องแกะฝั่งนี้
มา แกะเลยมาต่ออ่ะแกะ ช่วยกันตัด
โอ้ทุกคนแกะยากมาก
หนึ่งสองกลับเอาไว้ อือหือไม่
แกะไม่ได้อะ
แล้ว
ไม่ขาดอ่ะอันนี้
ตั้งงี้ แล้วก็กดลงมาอย่างงี้ เดี๋ยวนะกดลงมาเลยชับนี่
ยังแกะอันที่ป๊าป๊าทำให้ บัตรนั้นแกะไม่ค่อยได้ ไม่รู้ว่าตัวอะไรขนาดดูบัตรเลยนะเนี่ย
นี่เราต้องหา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แต่ไม่ใช่หมาป่านะ มัจจุ คนนี้หรือเปล่า
อ๋อคนแรก
เอ้ยใช่ใช่ใช่
จากเรื่องอะไรออกไปไม่รู้เลย
เหมือนกัน
ลืมถามท่านผู้ชมด้วย
ใครรู้บ้างว่า อันนี้มาจากเรื่องอะไรนะ ช่วยบอกด้วย
โหนี่หนักนะเนี่ยลองอันนี้ดู
ใช่หรอ อืมอินคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันมีเก้าอี้
อืม ตัวแรกเราได้อันนี้
โอ้ยหนักอะ หนักมากอะทุกคน
มันมีฐานด้วยเหรอ
นี่
มีสายสิญจน์มีนี่ด้วยสายสิญ
โอ้ยหนักมากอะทุกคน ดูและอัดเอ้ยหรือว่าแอนนาเบล ถ้าได้แอนนาเบลนี่จากเลยนะ เพราะมันแบบว่าอยากได้มาก ไม่ขาวผมขาว ไหนเอ่ยอ๋อนี่ไงเป็นอย่างที่บอกจริงๆด้วย
คุณปู่ อ่ะเอาหลบให้แอลลี่เดี๋ยวไปทางนู้นหน่อย
เฮ้ยนี่ก็หนักเหมือนแอนนาเบลนะเพราะว่ามันหนักพอดีกับแอนนาเบล
อันนี้คุณปู่
ของคนปู่นะ
ปู่
ช่วยประกอบให้หน่อยแต่
ได้เลย
อันนี้เดี๋ยวป๊าป๊าแกะด้วยประกอบให้ด้วย
ได้ครับ
จะดีไหม
ได้ครับอ่ะ อันนี้มา คุณปู่
ป๊าประกอบไปก่อนนะ นี่ของคนปู่นะ
เรียง
นี่ของคนปู่นะ อันนี้อยากได้แอนนาเบลอุ๊ย อะไร เปิดออกมาไม่รู้
อะไรร่วงเก็บหน่อยสิ
เขียนเดี๋ยวค่อยเก็บอุ๊ย วาย น่ากลัว <laughs> มี accessory ไหม accessory ปะ อ๋อนี้ให้มาแบบเต็มๆเลยค่ะ อ้าว
ไหนลินดูที่กล่องที่มี
accessory ตก
accessory อะไรบ้าง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวช่วย ไปเดี๋ยวจะช่วยสับด้วยโอเคไหม
อ๋ออันนั้นมีอันนั้นโอเค
เอาเก็บไป เอาเจ้าจงเก็บอันนี้ไป เก็บไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้ว
ฐานล่วง ฐานชอบล่วง เออไม่ใช่แอนนาเบลอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไข่ เจ้าคือไข่อ๋อคนที่สอง
นี่ตัวแรก
คนแรกเสร็จแล้ว คนที่สองอันนี้เสร็จแล้ว มีใครนะ เมื่อไหร่จะได้แอนนาเบลอ่ะอยากได้แอนนาเบล
อ่าแล้วบัตรโฟอีฟไปไหนเนี่ยโฟอีฟมาตัดมั่งสิ
โอ้ย เหรอ
โฟอีฟอยู่นี่เราใช้โฟอีฟตัดมั่งกล่องนี้ โอ้หนักๆด้วย ขอลองได้ไหม
ได้
ตัว secret secret secret
Secret Secret Secret อันนี้ให้แบบปลาแกะบ้างอันนี้ให้แบบ
ดูหน่อย ดูหน่อย
สาธุสาธุก่อน วู้
อุ้ยผีแม่ชี เฮ้
น่ากลัว
ผีแม่ชี
ได้ตัวที่สาม หนึ่งสองสาม นี่นี่ตัวที่สองเอาคนปู่หลบออกไป ตัวที่สองนี่ตัวที่สองนี่ นี่ตัวที่สอง อันนี้คือตัวที่สามนี่ เรียงลำดับเลย อันนี้ของของคุณปู่ใช่ไหมเอ่ย
อ่าใช่ค่ะ อันนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ อ๋อเขามีหนังสือมาวางไว้อยู่แล้วโอเคไม่มีอะไรเลย
ตัวที่สามนี่คือตัวที่สาม
อุ้ยร่วง ดันโต๊ะไปไหน ดันโต๊ะไปไหน
เออลืมไปต้องชิด ชิดแล้วนะ
อ่ะแล้วการไม่ชีแล้วจ้ะ
กัดไม่ชีหรอ นี่ไง
แม่ชีเฮ้ อันไหนตัวที่สาม
อันนี้แม่ชี
แม่ชี
คุณลุงอยู่ตัวสุดท้ายสุดท้าย อันนี้ตัวที่ห้าอันนี้ตัวที่ห้า เอ๊ะ สี่อันนี้ตัวที่สี่
โอเค
เดี๋ยวคุณลุงไปหลังๆหน่อย อยากได้แอนนาเบลแล้วเออ เมื่อไหร่จะได้แอนนาเบล ป๊าป๊าเมื่อกี้ป๊าป๊าแอบส่องดูตัวตัวที่ป๊าป๊าแอบส่องดูได้แอนนาเบลปะ ใช่ไหม
อืม ไม่รู้สิ
ใช่ไหม
ไม่บอก
แอนนาเบลแอนนาเบลแอนนา เบล ไม่ใช่อ่ะ เอ๊ะ อ๋อ นี่คือตัวพิเศษ ก็นึกว่าตัว super super rare super ของ super rare ก็นึกว่า ก็นึกว่าเอ้ย สวยอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่มันมีแบบทีวีด้วยอ่ะ
ตัวแรก
อืม
ที่สอง
อันนี้ก็แอบตัวสุดท้ายสุดท้ายอยู่
อืม
ตัวสุดท้ายมันก็จะวางไว้
ต่อเลย
หลังๆหน่อย มีการ์ดของตัวนี้อยู่
ตัวที่สามเป็นผีแม่ชีแน่ น่ารัก
ว้ายน่ากลัว ตัวที่สี่นั้นตัวที่สี่ ตัวที่ห้ายังไม่มาจ้า ตัวที่ห้ายังไม่มาเดี๋ยวคอยดู น่ากลัวนะตัวที่ห้าเนี่ยแดงแป๊ด ไม่ว่าจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนไหมเธอ ไม่มีอีกไหมที่ได้รักไหม ที่ฉันนั้นมีเธอว่าที่ฉันไม่คงไม่บอกไม่ทำไม่เธอไม่บอก ที่รู้ แอนนาเบล อ้าวตัวอะไรล่ะเนี่ย ตัวอะไรกันล่ะเนี่ย อืมข้างๆตัวนี้เลย ข้างๆกันเลย ข้างๆกันเลย ตัวที่ห้ายังไม่มาทุกคนทำไงดี มาตัวที่ห้ายังไม่มา
แกะ เหนียวแน่นเหลือเกิน
บอกแล้วมันเหนียวแน่น
ไม่มีช่องให้เสียบเลย
ไม่ว่าจะมีไหม เมื่อไรจะได้แอนนาเบลอุ๊ยเมื่อกี้เห็นแบบแบบขาวๆแอนนาเบลหรือเปล่าเจ็บ เจ็บหูเจ็บหู
นี้เลยแล้วกัน
แล้วทำไมใช้คัตเตอร์ เฮ้ย ตัวข้างๆคุณลุงเลยอ่ะ ข้างๆคุณลุงเลย
อืม
Baby copter helicopter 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 helicopter
เฮ้ยครบ อ่ะ
หมดกล่องได้แล้ว
แรก ได้
โอ้เมื่อไหร่จะได้แอนนาเบล
คุณลุง
เมื่อไหร่จะได้แอนนาเบล
เข้ามา
ไม่ใช่แล้วอ่ะ ตอนนี้ตัวพิเศษก็ไม่สนนะเพราะว่าลินอยากได้แอนนาเบล
หาได้
แอนนาเบล
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง
อยากได้แอนนาเบล อยากได้แอนนาเบล เมื่อไหร่แอนนาเบลจะมา อะ
เดินมาเลยก็ได้
เมื่อไหร่แอนนาเบลจะมา
โทษโทษโทษ
เขาเหนียว อ๋อนี่ไงตัวที่ห้ามาแล้ว
ปิ้งนี่คุณลุง
ใช่ไหม นี่ตัวที่ห้ามาแล้ว
โอ้
ตัวที่ห้ามาแล้วทุกคนดีใจมากเลยอ่ะ ตัวที่ห้ามาแล้วอ่ะ เราไปตัวที่ห้า
ตัวที่สี่
ตัวที่ห้าแล้วได้ตัวที่ห้าแล้ว ต่อไปก็ตัวนี้นี่ต่อไปก็ตัวนี้เลย ตัวที่ห้าแล้วก็ตัวที่หก
ตัวที่ห้านะคะ
ตัวที่เจ็ดเรายังไม่ได้ไง
เจ็ดตัวอะไร
เออเมื่อไหร่แอนนาเบลจะมามันต้องอยู่ในสองกล่องนี้แหละ อยู่ในกล่องในสักกล่อง อืมเสียใจอ่ะเมื่อไหร่จะได้แอนนาเบล มันได้มันไม่ได้มาตั้งแบบ
นี่ใส่หมวกได้ด้วยนี่หมวกใส่ไม่ได้
ใช่ เราไม่อยากดูการ์ดแต่ว่ามัน เออ
ตัวที่ห้า
แอนนาเบลมาแล้ว
<laughs> เย้
แอนนาเบลแล้ว
ในการ์ดของตัวที่ห้าค่ะ
หาสิหา แอนนาเบลเนี่ยคือตัวที่พี่ชอบมากนะ
เจ้าหญิง เจ้าสาว ต่อไปเป็นเจ้าสาว
เจ้าผีเจ้าสาว แอนนาเบลอันนี้เป็นเจ้าหญิงเนาะแอนนาเบลเป็นเจ้าหญิง
ไม่ใช่ตุ๊กตาผี
เจ้า
จริง
แอนนาเบลเป็นตุ๊กตาผี อืมเขียนก็น่ากลัวแล้ว เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราช่วยประกอบนะ ตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราช่วยประกอบเพราะว่าตอนเนี้ยตัวพิเศษหรือว่าตัวอะไรเราก็ไม่สนนะ เราจะเอาแอนนาเบลแอนนาเบลได้ตอนนี้เราก็ไม่เราสนละ โอ้
ลิง
ลิงมาแล้ว เจ้าสาวเสร็จ เจ้าสาวเสร็จก็
อันไหนของอันไหนคะเนี่ย
เจ้าสาวเสร็จก็ตัวนี้
นะ
เจ้าสาวก็ตัวนี้เลย เด้งดึงมันก็โดดดึง มาทุกคนเดี๋ยวเราจะช่วยประกอบนะ ได้แล้ว หมดละ เออ
นี่แล้วก็จะมี เจ้าสาวไปแล้วอันนี้คุณปู่ นี่เป็นคุณปู่
เจ้าสาวเสร็จเจ้าสาวก็ เจ้าสาวเสร็จแล้วก็
ก็เป็นอันนี้อันนี้จะเป็นทีว
เจ้าสาวเสร็จแล้วก็ลิงเจ้าสาวเสร็จแล้วก็ลิง
ี
เจ้าสาวเสร็จแล้วก็ตัวนี้ของลิง
ไม่ได้เลี้ยงละ
เราทำไม
อันนี้นี่
ทำไมไม่เลี้ยง
เบล
อ้าว ใส่ไงล่ะนี้
อันนี้แอนนาเบล
อันนี้แอนนาเบลการ์ดแอนนาเบลอยู่นี่
ชิบแอนนาเบล
เอาแล้วการ์ดคุณลิงอ่ะ
อยู่ในกล่องมั้งเอาไหม
ออกมาแล้ว การ์ดคุณลิงล่ะ
เห็นนะ
โอเควางไว้อันนี้หรือเปล่า เปิดดูก่อน ใช่ไหม
แอนนาเบล
ใช่ไหมใช่ไหม
แอนนาเบล
เออจำได้แล้วลิลิน ฉันเก็บไว้ในกล่อง
มิสมี
เอาไว้ในกล่องจำได้แล้ว แต่ว่ามันต้องกล่องไหนสักกล่องนึง
ว้าแอนนาเบลนะคว่ำ
<laughs>
แอนนาเบล อะไรตัวนี้ อืม อ่ะ
การ์ดคุณลิงอยู่ไหนนะตอนนี้
นี่ก็จะเป็นตัวนี้
ทุกคนคือตอนนี้เราหาการ์ดคุณลิงไม่เจอ เฮ้ยเจอแล้ว นี่เป็นการ์ดของตัวนี้นี่ ได้มาแล้ว
ได้แล้ว การ์ดคุณลิงหาการ์ดคุณลิงให้ด้วยนะคะ
ใช่ ได้เลยครับ เดี๋ยวหาให้
คุณลิงใส่แว่นด้วยเหรอ
ใช่คุณลิงใส่แว่นด้วย
อันนี้อันนี้คือ อ๋อมันมีแล้วนี่นี่เอานะให้หน่อย ทำไปรี นี่ โอ้โหโอ้โหดีเป๊ะ อ๋อเจอลิง ผีลิงอุ้ย ลิงอะไรใส่แว่นให้คุณปู่ใส่แว่นได้ไหม ไม่ได้ ต้องไว้คุณลิงใส่ไม่ได้
ลิงวางไม่ได้ คนตอนนี้เราควรจะต้องหาก่อนนะ
อะไรเดี๋ยวไม่หาอ่ะ
อ่ะ
เย้
อันนี้แม่แบกมาจาก Popmart ญี่ปุ่นเลยนะ
ทั้งหมดก็
ใช่อันนี้เราได้มาจากที่ไหนนะคะ
ได้มาจากญี่ปุ่นค่ะโอ้
ใช่ แม่แบกมาจาก Popmart ฮาราจูกุ
ก็เรียงเนาะหนึ่ง
Popmart ฮาราจูกุมีทั้งหมดสามหกเก้าสองตัว
ชุดนี้มีสิบสองตัว
หนึ่งสอง
ที่ฮาราจูกุขายอยู่ที่กล่องละสามร้อยเก้าสิบห้าเยน
เว้ย นักความ ก็คุณลิงคุณลิง ต่อไปก็คุณลิงนี่ แล้วก็จะเรียง
สามร้อยกว่าเยน
น่าจะถูกกว่า
เออ
ไทยนิดหน่อยแหละ แต่ก็ต้องแบก
ใช่ไทยก็ไม่มี
ใช่
หมดตอนไปซื้อหาหมดเลย
ใช
แต่วัน่นี้เราแอบไปเทที่
เออ ที่ไหนสักที่
ได้มากัน
<laughs>
สองกล่องแล้วไม่เป็นไร
แล้วก็คุณลุงไว้ตรงนี้ เออไว้คุณลุงไว้ตรงนี้
เปิดเปิด
แล้วต่อไปก็แอนนาเบล เออ เจ้าสาวไว้ตรงนี้
อ่าโอเคก็ เซตนี้เราก็จะมีแค่ นี้แหละ
ใช่
ใช่ไหม
เช่นนี้เราก็จะมีแค่นี้
อ่าเพราะฉะนั้น ไป สรุปว่ารอบนี้เราได้ไหม
เออ
ไม่ได้เลย เลยไม่ได้ อด
เพราะว่าอันนี้เราก็ ไม่ค่อยนั่นด้วยไงไม่ค่อยเซียนไง
เราเลยยังไม่ได้ตัวใหม่ตัว
อ่ะ
secret คือตัวอะไรนะลิลิน
หมาป่า
คุณหมาป่าใช่ไหม
ใช่
มนุษย์หมาป่า werewolf แฮ่แฮ่เลย
<laughs> อ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย จุ๊บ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 